อาพูดเลยวันนี้ค่ะฉันหานสาวมีเกียทองค่ะจะมาเล่าเรื่องอาหารเสริมบำรุงสายตาหลานสาวซื้อมาให้รับประทานทีแรกดวงตาเริ่มเป็นต้อกระจกที่ตาอยู่ตลอดต้องล้างตาทุกวันเจอทานเข้าไป ทานในสองกล่องน,นี้ึกดีขึ้นไม่ต้องล้างตาทุกวันไนม่งั้นที่ตามีวางต้องล้างทุกวันถึงจะตาสว่างน,นี้ตอนนี้ทางอาทิตย์มิงกีไม่เลยล้างตาเลยค่ะไปออกข้างนอกบ่อยๆใส่แว่นน,นี้นานๆจะล้างสักทีตอนนี้ดีขึ้นดีขึ้นเยอะคะตัวอ้ยิ่งเป็นแบบลอยอยู่ในลูกตา รู้สึกว่าเหมือนน้อยน้อยลงอะไรเงี้ยแต่ก่อนมีเยอะอะมีกี่ตาทุกวันเลยทานทานแล้วรู้สึกมันบำรุงได้ดีมันจะจางไปเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ